กว้างขนาดนี้อ่ะ
ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ ทะเลสาบเชียงแสนครับผม ข้องใจมานานแล้วว่ามันเข้าทางไหนนะฮะเข้าทางวัดกูเต้าเนาะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะฮะ มาเที่ยวเชียงแสนหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยมาทะเลสาบเชียงแสนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาดู ปะสาวน้อยเป็นผู้นำในการพาเดินชมวิวหน่อย
ทางไหนดี
มันทะลุกันหมดครับ พานไม้ไผ่ โอ้ดูกว้างขวางดี ดูกว้างขวางเงียบสงบดี มีป้ายบอกด้วยทะเลสาบเชียงแสนนะครับ ตรงนี้ วิวงามจังเลย สะพานไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่ โอ้ยมีเรือหาปลาด้วยนั่น ตรงด้านบนนี่น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ
ไปทางไหนไปเลย
โอ้วิวงามน้อง วิวงามจัง
ทางไหนอยู่นี่
สาวน้อยอยู่นี่ปะ เดินมาทางนี้อ่ะ เนี่ยครับเส้นทางเข้าทางวัดกูเต้าแหละ อย่าไปเชื่อ GPS นะครับทะเลสาบเชียงแสนนี่ผมขอบอกก่อนอย่าไปเชื่อ GPS ให้เข้าทางวัดกูเต้าเส้นทางเดียวเท่านั้นนะครับ งานนี้ GPS หักหลังนะครับ ทะเลสาบเชียงแสนงานนี้ GPS หักหลังครับ ไม่ได้เหมือนสถานที่อื่นๆนะที่ GPS พาไปตรงจุดพอดีนะฮะ ทะเลสาบกว้างขวาง GPS เสือกเอาลัดดอย
ไม่มั่นใจอ่ะ
ตรงนั้น มีที่ถ่ายรูปอยู่อะไร
อันนี้มันเหมือนจะโละลงไปอ่ะ
ไหนตรงนี้เหมือนจะโละเหรอโละก็ตกโละก็ตกลุ่มนู่นนะไม่เป็นอะไรหรอก
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ไปเลยได้เหรอถ้าไอ้ได้ก่อนน้องได้อยู่
บ่ไหวมั้งนี่ฮะ
น้องไปก่อนนะได้เหรอ
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
อันก็ต้องอ้อมลงปุ่น
โน่นเดินไปตรงเดินกลับไปตรงๆแล้วอ้อมกลับมาปะ
ได้
ไปครับ มันทะลุกันหมดอ่ะแหละ จะพามาชมบรรยากาศ เชียงแสนดีกว่าเนาะ มันผุ เอามา พาท่านผู้ชมมาเดินวน ตกไปมันก็ไม่ เป็นอะไรหรอกแต่มันเสียอารมณ์นะกะ <laughs> มันจะได้ถึกนะกะ ชมวิวไปนี่ครับทะเลสาบเชียงแสนกว้างอยู่เนาะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับนี่ โอ้นี่ไฮไลท์เพื่อน มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะฮะ ทะเลสาบเชียงแสน <sighs> แผนกล้องไปให้ดู รอบๆ คลิปดูแบบสบายๆครับเนี่ย ไม่ต้องพาไปบุกไปลุยที่ไหนละ พาไปบุกไปลุยยอดวิวก็ใช่ว่าจะเยอะ ยิ่งนับวัน ยอดวิวยิ่งน้อยลงทุกวันทุกวัน <laughs> บรรยากาศมันดีเนาะตอนนี้เนาะ ครับนี่ ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำสักหน่อย
คนหาปลาด้วย
ฮะ
มีคนหาปลา
โอ้มีคนหาปลาด้วยครับเนี่ย เดินย้อนกลับมา เสามันแหม จะไหวไหมวะ
เจออีกละ
เจออะไร
กิ้งก่า
อุ้ยเจอกิ้งก่าครับผม
มันไม่หนี
ดูสิมันจะวิ่งหนีไหมไอตัวนี้โอ้ยตัวนี้วิ่งหนีบ่เหมือนตัวที่ห่วงไข่วันนั้นเลยเนาะ
โอ้ขึ้นละ
เอามาอยู่ตรงนี้ดูเหรอ งามเนาะเนี่ย
ระวังเนอะเสามันเอ็นนะ
โอ้ยไม่เป็นไรมัน ไม่ได้ลึกไม่ได้นี่ตกไปก็เอ้ย
อันนี้กับทะเลสาบ
เงียบ บรรยากาศเงียบมาก โอ้ยมีคนหาปลาอยู่นั่น เพิ่นมาหาอย่างน่ะ <laughs> ระวังเนอะ ไม้ไผ่ผุ ปะเดินออกไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้นแล้วก็เดินออกไปแล้วครับ มาดูให้หายข้องใจเฉยๆ เฮ้ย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 ทำไมเสามัน เงียงงางเงียงงางอย่างนั้นวะ <laughs> นะครับ อ่ะนี่ ปะ ดูทะเลสาบไป ดูโบราณสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาดู ทะเลสาบกันบ้างนะครับ เป็นจุดถ่ายรูป
ถึงละ
ตกไปมันก็ไม่ได้ลึก แต่มันจะเสียอารมณ์นะครับ <laughs>
มันจะเป็นที่เปิด
มันจะเป็นขี้เปอะ
ที่โคน บนเขา ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เอาไม่มีอะไรละล่ำลาท่านผู้ชมหน่อยตรงนี้เลย เอาเป็นพิธีกรหน่อย ว่าอย่างไร ลาท่านผู้ชมนี่พูดว่าอะไรเอามาสาวน้อย
ด้วยกัน
ฮะ
มาลาด้วยกันตรงนี้แหละ
มาลาด้วยกันยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบแล้วคลิปนี้